คนแก่ก็ทำได้บายยายนภาวันนี้นะคะ ยายจะ มาคุยเรื่องบอนสี บอนสี ต้นอะไรบ้างที่ยายสะสมหรือซื้อมาเพื่อความสวยงาม แล้วก็ ชอบอะค่ะ อันต้นแรกเลยที่ยายซื้อนี่คือต้นนี้ไม่รู้จักมาก่อนเลย แต่พอเห็นโอ้โหเหมือนคนระบายสีชอบเลย ก็เลยซื้อมาตัวนี้เรียกว่าต้นนี้เรียกว่า ขุมทอง สวยไหมคะ พอยายเห็นที่ตลาดนัดค่ะ ก็ ซื้อเลย เพราะเราตั้งใจจะไปซื้อบอนอยู่แล้ว ปรากฏว่า ตัวนี้เลย จะไปซื้อ เมืองเกาะเกร็ดไม่มี ก็เลยได้ ขุมถูกใจ มากๆด้วยสีสัน เหมือนคนระบายสี ไว้เลยค่ะ เห็นไหมเส้นสีเขียว โอ้ระบายสี ไม่ค่อยเรียบร้อยแต่ดูดีอ่ะ แต่ชอบอ่ะ ต้นที่หนึ่งที่ยายซื้อมานะคะ เป็นไม้ที่เราเก็บไว้เป็นงานอดิเรกไว้ดูสวยๆ ต้นที่สองก็คือชายชน ชายชนนี้อยากได้ เพราะว่าโอ้ตอนนั้นมันแพงแพง แต่ตอนนี้ต้นละ100กว่าบาท 200 บาทค่ะ ซื้อเลยค่ะ ยายซื้อมา3ต้น นี่ต้นที่หนึ่ง นี่ต้นที่สอง แล้วก็ต้นที่สามเล็กๆนี่ค่ะ อันนี้เลยที่ อยากจะได้มากๆก็คือเมืองเกาะเกร็ดค่ะ สวยนะคะ เกาะเกร็ด อันนี้ใบออกสีเหลือง เต็มฟอร์มจริงๆจะต้องสวยมากเลย ดูแต่ต้นนี้ก็ได้มาจะสวยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เมืองเกาะเกร็ดยายซื้อมา3ต้นเหมือนกัน ด้วยความชอบแพงด้วย100กว่าบาท ก็ไม่แพงนะ แต่หมายถึงต้นเล็กมากเลย แต่ต้นนี้ใหญ่หน่อย 450 บาทซื้อมาค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วอีกต้นหนึ่งซื้อด้วยความเสน่หา เห็นแล้วชอบก็คือ เรียกว่าเขามีชื่อว่า ธาตุบางแก้ว เขาบอกว่า ตักสีสันเนี่ยมีหลายสี เหมือน พระธาตุเขาก็เลยให้ชื่อธาตุบางแก้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ยายเห็นก็โอ้สวยดีก็เลย ซื้อมา ธาตุบางแก้ว อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ถูกใจค่ะ ซื้อมาด้วยความถูกใจ อันนี้หน้าเมืองนนท์ค่ะ หน้าเมืองนนท์นี่ที่เห็นมามีสีเขียวแล้วออกชมพูแดงสวย แต่ต้นนี้ออกแดงๆก็ว่ากันไปก่อน ก็ อันนี้เป็นไม้ที่ เขาแถมมากับเวลาเราซื้อต้นไม้เขาก็แถมมา อันนี้ก็แถมมาไม่ทราบต้นอะไร สงสัยจะเป็นลูกไม้เขาอะ ก็ลองเลี้ยงไป ที่ยายมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือจะได้เป็น งาน ที่คนชอบที่จะซื้อต้นไม้เป็นงานอดิเรก เอาไปปลูกผู้สูงอายุ ไปปลูกต้นบอนกันค่ะบอนสวยๆตอนนี้ราคาถูกแล้วเราก็เข้าไปซื้อ จะซื้อจากตลาดสดตลาดนัดหรือว่าจะซื้อจากF ทางออนไลน์ก็ได้เราก็เข้าไปในกลุ่มคนรักบอนสีหรือบอนสีประเทศไทยอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เข้าไปซื้อเป็น ปลูกเพื่อเป็นงานกิเลสเอ้ยไม่ใช่งานอดิเรก คนที่รักต้นไม้แล้วตอนนี้มันราคาลงแล้วค่ะถูกแล้วยังชายชลเนี่ย โอ้โหอยากจะได้มาตั้งนานราคาก็แพงแต่ก่อนนู้นนะเป็นหมื่นเป็นแสนเดี๋ยวนี้ราคาหลักร้อยค่ะ อันนี้ยายซื้อมาต้นละ200 150ต้นเล็กนี่100เดียว เนี่ยถูกมากเลยค่ะ เราก็อันนี้ เพื่อนให้มาเนี่ย ไก่สุดสงวนแต่ยังไม่กัดสีเลยเห็นไหมคะ เราก็ค่อยๆซื้อไป สะสมเป็นงานอดิเรกสวยๆมีเท่าเขา เราชอบอะไรก็ไปซื้อได้นะคะ มัน เหมือน จิตรกรมาวาดภาพให้เลยอ่ะมีมากมายก่ายกองหรือว่าคนที่จะออกในการผสมพันธุ์ของเราเองได้ลูกไม้สวยๆก็ลองดูได้นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุก็ว่างๆเราก็ทำดูก็ได้ แต่ยายเนี่ยซื้อมาด้วยความสวยเสน่หาจริงๆก็เลยซื้อมา ก็ จะมาบอกเล่า90ว่างานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีต้นบอนที่ราคาถูกแล้วบอนสีฮะ ราคาถูกมีมากมายหลายอย่างหลายเป็นพันๆหมื่นๆชนิดหรือเปล่าเหอะเยอะจริงๆค่ะ อยู่ที่ท่านจะชอบแบบไหนนะคะ สะสมหรือว่าไปปลูกดูสวยๆงามๆชื่นใจคนเฒ่าคนแก่ ก็ไปซื้อได้เลยนะคะช่วงนี้ไม้ลงราคา ถูกจริงๆต้นละ100กว่าบาท200ก็ตามที่แต่ถ้า rare item ก็จะแพงไปอีกหน่อยนึงนะคะแต่ถ้าเป็นไม้ที่เขา ได้จำนวนมากๆแล้วก็ถูกลง อย่างเช่นชายชลตอนเนี้ยต้นละ100กว่าบาทเองค่ะ ใครที่สนใจชอบอยากจะปลูกไว้สวยๆงามๆนะคะมีเป็น พันๆชนิดเลยสวยงามทุกอย่างทุกต้นที่ท่านชอบ ยายก็เอาแค่นี้แหละค่ะ ก็ถ้ายังไงยายมาชวนเชิญชวนคนที่รักต้นไม้แล้วก็คิดจะสะสมนะคะตอนนี้ราคามันถูก ยายก็เลยมันแนะนำให้ไปบอกว่าไปซื้อได้ ตามที่เขาไลฟ์สดเนี่ยเขาไม่ค่อยโกหกไม่ได้โกหก เราก็ไปซื้อตามไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้วิธีเลี้ยงนะคะก็เราอันนี้ยายเตรียมที่จะเข้าสวนนะคะ ยายก็ปลูกในดินฉำฉาแล้วก็ปนขี้วัวซื้อมาค่ะดินซื้อมา แล้วก็รองด้วยมะพร้าวสับก่อนแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เป็นกระถางจาก4 นิ้วเป็น6 นิ้วเนี่ยค่ะแล้วเราก็เอามาไว้ในกล่องโฟมกล่องโฟมข้างล่างก็จะมีน้ำเห็นไหมคะมีน้ำเพราะเราไม่มีจานรองเราก็ใช้กล่องโฟมเนี่ยค่ะที่บ้านยายมีกล่องโฟมเยอะเพราะว่าน้องเขาส่งของมาให้ กุ้งสดมาให้ทางบ้านเนี่ยก็เลยมีกล่องโฟมเยอะค่ะก็เลยใช้กล่องโฟมใครที่สนใจอยากจะสะสมไม้สวยๆที่เป็นบอนสีนะคะของไทยก็มีใบกลมใบยาวใบอะไรมีเยอะแยะเลยค่ะสีสันให้ชอบให้เลือกเยอะแยะเราก็ไปเลือกซื้อได้เพราะราคาถูกแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ